ไอรีน Red Velvet โดนกระทบหนักหลังถูกแฉพฤติกรรมก้าวร้าว เป็นประเด็นข่าวที่ร้อนแรงที่ประเทศเกาหลีใต้ในตอนนี้กับข่าวของไอดอลสาวไอรีนวง Red Velvet ที่เธอนั้นถูกสไตลิสต์ออกมาแฉพฤติกรรมก้าวร้าวจนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา และถึงแม้งานนี้สาวไอรีนจะออกมาขอโทษพร้อมกับยอมรับถึงพฤติกรรมของตนเอง โดยบอกว่าไม่ได้ตั้งใจและไม่ได้นึกถึงความรู้สึกของคนอื่นมากพอ แต่ก็ยังคงถูกถล่มอย่างหนักอยู่ดี ซึ่งแน่นอนว่าประเด็นนี้ก็ส่งผลกระทบกับวงนะครับ เพราะล่าสุดไอรีนถูกปลดจากสื่อโฆษณาจากร้านเครื่องสำอางหลายแห่งในเกาหลี เพราะเกรงว่าข่าวนี้จะส่งผลกระทบต่อยอดขายรวมถึงกิจกรรมของวงที่ทางต้นสังกัดนะครับ เอส เอ็ม Entertainment เนี่ยได้ออกประกาศว่า Red Velvet เนี่ยถอนตัวจากงาน K-Culture Festival สองพันยี่สิบ ในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์อีกด้วย ซึ่งงานนี้ต้องมาติดตามดูกันว่าจะส่งผลกระทบต่อเนื่องถึงวงและสมาชิกในวงด้วยหรือไม่นะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน